นักบาซีสลับตัว อ่าพี่น้องมาเสียมาเสียกันทั้งสองคะแนน อ่า ทีมงานทุกรายการ ถูก จำปาสักหลักหมายพบกับ ในการเตะนอกลูกโทษ มาเบิ่งพวก เอากรรมการให้ต้องอยู่เครื่องกลาง เราผู้ตัดสินชี้ขาด จากกรม เอากรรมการผู้ตัดสินชี้ขาดให้อัตตปือเตะบอลเนาะ หมายเลขแปด หมายเลขแปดทางด้านจันทคาร ว่าเปิดจะมีสมาธินิ่งๆศึกษาในการเตะ ลูกโทษ มาเบิ่งจันทคารจะไปซ้ายหรือไปขวา ผู้รักษาประตูทางด้าน ผู้วัน ทีมจันทคาร นำขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผู้ที่สองจากกองพลที่ห้าหมายเลขสี่สิบเอ็ด อยู่ที่ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาอยู่ที่ว่าสิบไปบอล เสมอเข้าไปกันเป็น
มีจำมั่มเจ็บ
หมายเลขแปดเนาะ อัตตปือ ทางด้านจันทคาม ของยาที่หมายเลขเก้าเนาะเตะขอโทษขออภัยหมายเลขเก้าทางด้านทานไทย หมายเลขแปดของอัตตปือทางด้าน
ติดเซฟมาจากบอลเลย
จันทคาม
ติดเซฟมาจาก
จันทคามติดมาสั้นๆจากมงคลต้องใส่หมายเลขสิบเอ็ดทางด้าน
มานี่แหละ
จันสนุกเนาะจันสนุก นักเตะจากกองพันที่ห้า มาเบิ่งจันสนุกต้องมีสมาธิ ไอเดียใหม่ๆทางด้านจันสนุกจะว่าจังไหนตีเสมอได้บ่ จันสนุกก็สู้การกับการนำขึ้นมาเป็นสองต่อสองท่านผู้ชม กัปตันทีมจากอัตตปือ หมายเลขสามหก ทางด้านคำไพร กัปตันทีมจากดินแดนอัตตปือแสงเพลง
ยิงเสียบเขาอย่างเดียว
อัตตปือ จันทคามเตะ หนึ่งสาม จันทคามเตะ
ยิงเขาแล้วเซฟกินนี่
เซฟได้รอดอยู่มันเซฟได้
ตีรถเซฟ
มาเบอร์คนที่สาม จากมงคลหมายเลขสาม หมายเลขสาม
แซงนี่ยิงแซงนี่ยิงแซงนี่ ยิงแซงนี่ เรือบอ
ขึ้นมาเป็นสามปือหมายเลขสองทางด้านพรประเสริฐ มาเป็น พรประเสริฐจะมีไอเดียที่ที่สามในการเตะลูกโทษ แน่นอนว่า พรประเสริฐเตะเข้ามา ขึ้นมาเป็น
นั่งอีกหน่อยนึง
คนนี้แหละคันยิงเขากินเลย
เออ พอแล้วเว้ย
หมายเลขเก้าทางด้านไก่อภร
ยิ่งหนีแล้วก็ไปรุ่นเซฟ ยิ่งหนีแล้วก็ไปรุ่นผู้นั้นถ้าผู้นั้นบอกเขากินเลย
สำหรับไก่อภรก็เคยไปแข่งขันอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
เออให้ผู้นั้นยิงบอกเขากินเลย ถ้ายิงเขาก็ไปรุ่นเซฟสุดท้าย
สำหรับไก่อภร นักเตะที่มีประสบการณ์ที่มีทักษะสูง
ผู้ใดยิงเขาแล้วก็ไปรุ่นผู้นั้น ถ้าผู้ใดยิงบอกเขากัน รุ่นเสมอ
มาเป็นทีมไก่อภรจะเป็นไอเดียใหม่ๆก็สำหรับอาทีมจากกองทุนที่ห้า
บ่เหลือหน่วย
ไก่อภรไปขวา
สิบบ่จัก นี่
ไม่ได้กล้ามาจาก
สิบบ่จัก
มาเบิ่ง
ไปรุ่นเซฟ
คนที่ห้าจากดินแดนอัตตปือแสนแพง
กองหุ่น
อ่า บอกแล้วกองพล
เป็นสุดท้ายเจอปฏิเสมอจ้ะ
รุ่นเซฟกินเลยรุ่นเซฟกินเลยบอกนี่
หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดทางด้าน สุทธิสัยเนาะ นักเตะจากดินแดนอัตตปือแสนแพง
เสียนัดสุดท้ายกองพลเสียนัดซิ่ง เอาเบิ่งโลด
โอ้ยสายอีกแล้ว
โอ้บักบัว
หมายเลขสิบแปดกับสิบหก
ไอ้โบบักซ้ายโบ
ดูเข้ามาเรียบร้อยบ่ธรรมดาหมายเลขสิบแปดนำขึ้นมาเป็นสี่ต่อสี่
เอารุ่นรุ่นนี่รุ่นเซฟกินนี่
เจ๊งหมดแล้วนี่ ไอ้กูมือเลย
มาเปิดกองคนที่ห้าหน่วยที่ห้า
เมื่อเลยคน
ลูกที่ห้าเป็นทีมกวยเจงนักเตะที่มีประสบการณ์เทคนิคทักษะไอเดียใหม่ได้บ่สำหรับกวยเจงหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดจากกองทุนที่ห้า นักเตะตัวสำคัญของกองทุนที่ห้า
ไปกินมันเด้อ เอาไปไปเมื่อเมื่อ
ว่ามันว่ามันนิ่งไม่แห้งแล้ว มันตื่นมันนะ แต่มันยิงมุมนี้มันแรงใช่เลย
โอเคก็ไปซ้ายหรือไปขวา อาจารย์ดูนะ แบบสบายถือว่ากองทัพที่ห้าสามารถเข้าไปผ่าชิงชนะเลิศเนาะ
ไปโบ
อ่าพี่น้องเขามาส่งมาเสียได้เนาะสองโมงแรง เนาะ เป็นการพบกันระหว่าง คู่ จำปาสักอาจหารพบกับดินแดนองแก้วสารวัตรพรหมินทร์ สองโมงแรง